ทุกคนเดี๋ยวขออาจารย์ขอเปิดไพ่ชุดแรกนะคะ อันนี้เป็นไพ่จิตวิญญาณพญานาคราชนะคะ ไพ่ชุดนี้ กล่องมีเสียงดนตรีนะคะ นี่นะคะ เปิดไพ่เลย อันนี้ใหม่ชุดใหม่ ยังไม่ได้ฉลองดูให้ใครเลย ฉลองดูให้คุณผู้ชมก่อนเลยจ้ะ ใครแกะกล่องมาเดี๋ยวจะมีการ์ดด้วยนะคะ การ์ดมี number นะคะ นี่ ชุดใหม่ล่าสุด ฉลองดูให้คุณผู้ชมเลย หลังจากไม่ได้ไลฟ์หลายวันเปิดไพ่เลย เพื่อความรวดเร็วไม่ลำไรไม่ลีลา วันนี้มีเวลาแป๊บเดียว นี่ชุดใหม่ ดูให้คุณผู้ชม ใครเข้ามาดูวันนี้ ภายใน 7-14 วันปู่พญานาคราชอยากบอกอะไรกับคุณพระเจ้าขออัญเชิญ ข้าพเจ้าขออัญเชิญพญาศรีสัตตนาคราชพญานาคราชองค์ดำนินพัฒนาคาพญาอินทร์พญานาคราชทุกพระองค์ ขอเปิดดูให้กับคุณผู้ชมที่เห็นคลิปของข้าพเจ้า ขอให้คำทำนายของข้าพเจ้าแม่นยำราวกับตาเห็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 7-14 วัน ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่คือคำทำนายของคุณ ขอดูอย่างรวดเร็วเลยนะคะ หยิบสดๆนะจ๊ะ ไพ่ชุดนี้บอกเลยว่าแม่นมาก อาจารย์บอกเลย ใครยังไม่มีสั่งไปเลยจ้ะ แม่นมากแล้ว น่าจะใกล้หมดด้วย พอใกล้ๆหมดก็ไม่อยากพูดเยอะกลัวหมดอีก โอ้ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นไพ่ โชคชะตากำหนด ชีวิตของคุณนั้นถูกโชคชะตากำหนดมาแล้วนะคะ ตัวคุณเนี่ยเกี่ยวพันกับพญานาคราชมีสายสัมพันธ์เกี่ยวข้องนะคะ คุณจะได้ไปสถานที่ที่มีคนจำนวนมาก เจอคนเยอะๆในช่วงระยะเวลาใกล้นี้ อาจจะไปงานบุญงานบวชหรือไปงานทำพิธีอะไรต่างๆ หรืออาจจะได้ไป งาน อะไรที่เป็นพิเศษเป็นมงคลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในช่วงเร็วๆนี้ ตัวคุณเนี่ยนะคะ จะได้พบได้เจอ กับคนที่มีสายสัมพันธ์คล้ายๆกัน คือมีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกัน มีบุญมีกรรมร่วมกันมา ช่วงนี้นะคะ คุณจะได้ไป เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออธิษฐานจิตขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ ทุกคนเลยแสดงว่าคุณมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับพญานาคราชแน่นอน ปกตินะถ้าเปิดไพ่ชุดนี้ก็คือเกี่ยวอยู่แล้วล่ะ ถ้าไม่เกี่ยวจะไม่ได้มาดูหรอกไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ชุดที่อาจารย์ตั้งใจทำขึ้นมาพิเศษนะคะ โอ้ใบที่สองนะคะ เลิศหนะเธอพญานาคราชสีเขียวอะ ไพ่ใหญ่ อันนี้ไพ่ใหญ่ นะคะ พญานาคราชตระกูลสีเขียว ดวงของคุณนะคะมีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับพญานาคตระกูลสีเขียวถ้าคุณบูชาพญานาคตระกูลสีเขียวนะคะก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันแต่จริงๆนะใครที่เกี่ยวข้องกับพญานาคสามารถบูชาได้ทุกองค์แต่ถ้าเกิดว่าช่วงนี้จังหวะนี้ระยะเวลานี้ก็คือองค์สีเขียวเนี่ยนะคะจะเสริมดวงมากที่สุดไม่รู้หรือมานั่งห้องนี้อีกแล้วก็ไม่รู้คราวที่แล้วมานั่งห้องนี้ก็ได้สีเขียวไหมถ้าใครจำไม่ผิดดูคลิปอาจารย์รอบที่แล้ว ปู่ศรีสัตตนคราช แล้วรู้ไหมอะไรวันนี้อาจารย์นั่ง ห้อยปู่ศรีสัตตนคราชสีเขียว ห้อยมาพอดีเลยแล้วก็หยิบได้ไพ่พอดีเลยนะคะปู่ศรีสุโธก็สีเขียวนะคะถ้าใครมีปู่ศรีสุโธก็บูชาปู่ศรีสุโธได้นะคะแต่ถ้าเป็นของอาจารย์จะเป็นปู่ศรีสัตตนคราชนะคะองค์นี้สีเขียวมีในตะกร้านะคะกดเอา อันนี้ไม่ได้ตั้งใจขายของเลยนะคะ เปิดได้จริงๆ สังเกตนั่งห้องนี้แล้วเปิดได้อีกแล้ว แล้วก็องค์เขียวแล้ววันนี้ก็ห้อยองค์เขียวมาพอดีอะ แสดงว่าท่านอาจจะมาให้พรก็ได้นะคะก็ขอให้ใครที่เห็นคลิปอาจารย์วันนี้นะคะขอให้พญานาคราชอวยพร หวังสิ่งใดคิดสิ่งใดขอให้สำเร็จสมปรารถนาถ้าได้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใหญ่ไพ่ใหญ่เนี่ยก็หมายถึงสำเร็จเรื่องใหญ่ๆนะคะเรื่องสำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนถ้าใครสะดวกบูชาเป็นแผ่นยันเนี่ยแผ่นยันพญานาคเกี้ยวนะคะที่อาจารย์ปักอยู่ในตะกร้านะคะลองเลื่อนดู ให้บูชาแผ่นสีทองนะคะสำหรับรอบวันนี้นะใครที่เห็นคลิปนี้ อันนี้คือความสำเร็จเรื่องใหญ่ กำลังจะมา สิ่งใหญ่เรื่องใหญ่เรื่องสำคัญกำลังจะมานะเดี๋ยวดูซิว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ดูไพ่ต่อไปโอ้ย นี่ก็สีทองนี่ก็พญานาคสีทอง แดงทองจะเป็นโทนเดียวกันนะคะแดงทอง บอกว่าพรสำเร็จ พรสำเร็จหมายความว่า พรที่คุณขอจะสำเร็จเดี๋ยวนี้ใครขอพรพญานาคราชนะคะขอสักหนึ่งเรื่อง คุณจะสำเร็จแน่นอนเพราะว่าท่านน่ะตั้งใจจะมาให้พรโดยเฉพาะเลยอันนี้คือพ่นเงินพ่นทองใส่หัวผู้หญิงคนนี้เลยก็คือแบบ ให้ความสำเร็จเลยนะคะพญานาคพ่นน้ำพ่นไฟไม่มีอันนี้พญานาคพ่นเงินพ่นทองนะคะก็คือพ่นความสำเร็จออกมานี่ ใครที่ขอพรไว้จะสำเร็จนะคะใครขอไปแล้วก่อนหน้านี้พรที่ขอจะได้ ส่วนใครยังไม่ขอนะคะเดี๋ยวดูเศียรปู่ข้างหลังอาจารย์ก็ได้นะคะตั้งจิตขอพรท่านก็ได้นะคะใครที่ยังไม่ได้บูชาวัตถุมงคลไม่เป็นไรนะคะดูที่จี้ในตะกร้าอาจารย์จะมีรูปจี้องค์นี้อยู่นะคะดูที่รูปก็ได้นะคะอธิษฐานจิตลองขอพรท่านดูนะคะขอให้สำเร็จ แต่ดวงบอกว่าจะสำเร็จอยู่แล้วล่ะนะคะ อุ้ยได้ไพ่ใหญ่อีกแล้วอะ ไพ่ธาตุไฟอะ อันนี้ก็เชื่อว่าพลังไฟแห่งความสำเร็จ ก็เหมือนกับมีพลังไฟมีความสำเร็จใส่ชุดแดงมาพอดีเลย มีพญานาคธาตุไฟขึ้นมาก็คือบอกว่า สำเร็จแบบร้อนแรงรวดเร็วแบบว่า ฉับพลันก็ได้นะคะก็คือแบบว่า ตัวคุณน่ะเป็นคนใจร้อนด้วยถ้าได้ไพ่ธาตุไฟก็คือใจร้อนนิดนึงแต่อยากได้อะไรก็อยากได้เร็วๆอะนะทีเนี้ยขึ้นไพ่ไฟขึ้นมาก็บอกว่า จะสำเร็จรวดเร็วอย่างที่คิดนั่นแหละประมาณนั้นก็คือเนี่ยขึ้นมา2ใบแล้วนะคะ โอ้มีไพ่ดวงแก้วด้วยนะคะโอ้อันนี้มณีรัตนะ องค์นี้นะคะนอกจากพญานาคสีเขียวสีทองแล้วก็สีแดงก็ได้เหมือนกันดองกับแดงกับทองดองกับแทง แดงกับทองนะคะก็เป็นโทนเดียวกันนะคะเป็น อันนี้เดียวกันก็บูชาพญานาคสีแดงก็ได้สีทองก็ได้นะคะ องค์นี้ก็บอกว่าคุณต้องมี ลูกแก้วนะลูกแก้วพญานาคราชนะคะ ให้ถวายลูกแก้วถ้าใครขอพรพญานาคราชช่วงนี้ ให้ซื้อลูกแก้วถวายท่านนะคะลูกแก้วใสๆลูกแก้วสวยๆอย่างนี้ก็ได้นะคะถวายขึ้นหิ้งให้ท่านนะคะหรือถ้าใครมีแล้วก็ไม่เป็นไรก็ถวายให้ท่านแต่อย่างองค์นี้ของอาจารย์จะมีลูกแก้วอยู่ข้างในอยู่แล้ว มีลูกแก้วเล็กๆอยู่ข้างใน ประดับอยู่แล้วนะคะก็ใครที่บูชาพญานาคอยู่แล้วก็ช่วงนี้ให้ถวายเป็นลูกแก้วนะคะ ต่อไป โอ้ช่วงนี้ อันนี้ใบแรกอันนี้ใบสุดท้ายช่วงนี้บอกว่าเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะจะมีคนอิจฉาริษยา เป็นคนอิจฉาริษยา มีคนแบบว่า ตัวเราอาจจะเป็นคนน่าอิจฉาก็ได้นะคะช่วงนี้ก็ให้เรามาระวังเรื่องแบบคนอิจฉาคนแบบว่า อยากได้อย่างเราอย่างเงี้ยอิจฉาเราอย่างเงี้ยก็มีนะคะ ก็ไม่ต้องคิดมากนะคะก็ทำอะไรไม่ได้ส่วนใหญ่คนที่คิดไม่ดีหรือคิดอะไรไม่ดีกับเราหรือคิดอิจฉาคิดนินทาอะไรเราช่วงนี้นะคะเขาก็จะแบบแพ้ภัยตัวเองอะนะคะก็เหมือนกับว่าเพราะว่าดวงเรามันมีแต่ไพ่ใหญ่มาทั้งนั้นเลยปู่พญานาคราชคุ้มครองช่วยเหลือสำเร็จแล้วเราสำเร็จคืออาจเป็นไปได้ว่าช่วงนี้คุณจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษ โดดเด่นแล้วก็ประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษแล้วเลยทำให้อาจจะมีคนอิจฉาหรือคนแบบว่าคิดไม่ค่อยดีกับเราได้ในช่วงนี้แต่ได้แค่คิดนะคะคิดอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้นะก็สบายใจได้ไม่ต้องกลัวใครคิดอะไรก็ช่างใครมองไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะแต่ดวงเรายังดีอยู่ดวงยังเลิศอยู่เรื่องการเงินนะคะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะได้เงินหรือได้ทองก็ได้นะคะอาจจะได้ซื้อทองแต่ช่วงนี้ทองแพงมากเลยนะ อาจจะได้ซื้อเงินหรือจะได้ซื้อทองอาจจะได้เงินได้ทองอะไรค่ะก็คือหรือได้ของมีค่าได้ของมีราคานะคะได้เพชรพลอยหรือของที่มีเครื่องประดับแบบเป็นเพชรเป็นพลอยเป็นวิบวับวิบวับหลักสีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือได้ของมีค่าที่แบบว่ามีราคาของที่แบบมีคุณค่าที่จะได้เก็บประมาณนี้ลักษณะช่วงนี้มีโอกาสจะได้เงินทองสำเร็จดีนะคะการงาน จะได้นะคะได้รับการช่วยเหลือเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมากเลยนะคะเติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งก็คือจากที่อยู่ตรงนี้ก็ขึ้นไปอีกนะคะเหมือนและ step มันขึ้นสูงขึ้นโตขึ้นดีขึ้นลักษณะอย่างนั้นเรื่องความรักนะคะเรื่องความรักก็เหมือนกับว่าอาจจะมีเรื่องให้แบบเข้าใจผิดกันกับคนรักได้หรือว่ามีเรื่องที่แบบว่าน้อยอกน้อยใจกันหรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องลักษณะที่แบบว่า คุยกันไม่เข้าใจกันอะ ลักษณะอย่างนั้นนะคะก็คือแบบว่า เข้าใจคนละอย่างอะเข้าใจผิดอะเราก็เข้าใจเขาผิดเขาก็เข้าใจเราผิดอะไรทำนองเนี้ยนะคะจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้แต่ก็ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรนะคะ คือดวงบอกว่าก็ยังเป็นคู่กันอยู่เพราะว่าดวงเนี่ยเป็นลูกหลานพญานาคเหมือนกันคนที่เป็นคู่ของคุณที่อยู่กับคุณน่ะเขาก็เป็นสายพญานาคเหมือนกันคือ มีเชื้อสายมานะคะก็เลยได้มาเกี่ยวข้องกับคุณดังนั้นก็ เลิกกันยากอะค่ะก็ยังผูกพันกันอยู่ก็ไม่ถึงกับ ทะเลาะกันถึงขั้นเลิกก็ไม่ขนาดนั้นมันผูกพันกันอยู่นะคะก็ยังต้องผูกพันเกี่ยวพันกันไปเรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆตลอดทั้งชาติน่ะ ต่อให้เลิกกันก็ตัดกันไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นส่วนคนโสดนะคะคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจได้นะคะ อาจจะเจอจากการทำงานจากการติดต่อการเจรจาอะไรบางอย่างนะคะอาจจะมีแบบว่าเจอคนถูกใจในระหว่างนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะโดยรวมนะคะก็แบบว่า ดวงดีดวงปังดวงเลิศมากเลยนะคะ สรุปนะคะ เงินปังงานมา คนอิจฉาบ้างเพราะดวงมันเลิศ พิมพ์คำว่ารักนายที่ดี แต่ไพ่อันนี้ขึ้นบางทีแล้วก็เราก็อิจฉาคนอื่นนะไม่ใช่คนอื่นอิจฉาเราอย่างเดียวเมื่อกี้เมื่อวานก็เพิ่งขึ้นไพ่ลักษณะนี้ขึ้นมา บางทีเราก็อิจฉาคนอื่นเห็นชีวิตคนอื่นเราก็อยากได้อย่างเขาเห็นคนเขาแบบว่าชีวิตดีๆอยากมีอย่างเขาบ้างโอ๊ยแฟนคนนี้เขาดีจังเลยอยากมีแฟนอย่างนี้บ้างโอ๊ยคนนี้รวยจังเลยอยากรวยอย่างเขาบ้างเราก็อาจจะอิจฉาคนอื่นได้ก็ได้บ้างก็ได้แต่ว่ามันก็เล็กๆน้อยๆนะคะแบบอิจฉานิดหน่อยอ่ะไม่ได้แบบ ร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ย เลิศอยู่เลิศอยู่รักความมาที่ดี